นี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังจะเปิดทางให้กับชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่มีหัวใจเป็นบ้าน ผู้ที่มีหัวใจที่มีแต่ความเมตตา ชาวราศีนี้จะมีพลังงานดี ดึงดูด ดึงความศรัทธาของผู้คนได้ แล้วชาวราศี นี้ เป็นคนที่ต้องผ่านบททดสอบ จะต้องเผชิญอะไรที่มันหนักหน่วงมาก่อน ถึงจะประสบความสำเร็จหรือหมายความว่า ชาวราศีกรกฎจะประสบความสำเร็จแล้วมีเงินมีทอง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีในช่วงกลางคนไปแล้วที่ละขา คลิปนี้สำคัญมากอย่าเลื่อนผ่านเด็ดขาด แล้วใครที่ไม่อยากพลาดการดูดวงให้กดติดตามไว้ที่รักขา ชาวราศีนี้มีสัญชาตญาณ ชาวราศีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฝัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sixth sense ค่อนข้างที่จะชัดค่อนข้างที่จะแม่นยำหลังจากนี้จะมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎอย่างแน่นอน แล้วถ้าชาวราศีกรกฎอยากจะให้ดวงดี อยากจะให้ดวงเปิดต้องพูดแต่สิ่งดีๆ ไม่ว่าให้พูดกับตัวเอง หรือพูดกับผู้อื่น เรื่องนี้สำคัญมากจำไว้ว่า สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดจะเป็นจริงเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ครอบครัวในช่วงเดือนนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ดีกว่าเดิมสำหรับชาวราศีนี้ต้องบอกว่าเรื่องของงาน เรื่องของงานชาวราศีกรกฎจะมีการขยับขยาย ลูกค้าเก่าๆที่หายไปจะเริ่มกลับมา ลูกค้าใหม่ๆเมื่อได้ยินข่าวคราว ก็จะกลับมาสนับสนุนชาวราศีกรกฎหลังจากที่เงียบหายไปนาน หลังจากที่ธุรกิจเกิดปัญหาใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิทธิพลจากดวงดาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัวกำลังลงมาเป็นกองทัพเพื่อช่วยชาวราศีกรกฎให้หลุดพ้นจากสิ่งที่ ยากเย็นแสนเข็ญแสนลำบาก ชาวราศีนี้โชคลาภก็มา เรื่องของการเงินก้อนใหญ่ก็มา ความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนที่ชอบให้ เป็นคนที่ชอบทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่บาตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำสังฆทาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์ ที่ตกทุกข์ได้ยาก คนป่วยโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ใครที่ตักบาตรใครที่ถวายสังฆทานเคยบริจาคเงินเพื่อการกุศลเพื่อช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน ชาวราศีนี้ จักรวาลกำลังจะกลับมาตอบแทนชาวราศีกรกฎอย่าง พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน ที่รักขา เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าใครที่กำลังรู้สึกว่าเหนื่อยล้าอยู่ รู้สึกว่าไม่มีหนทางมันมืดไปหมดเลยอาจารย์หนูควรจะทำยังไงกับชีวิต ต้องบอกว่าชาวราศีนี้ เรื่องของการทำธุรกิจ ที่จะต้องโยงตัวเองไปณยังต่างประเทศ ไปณแดนไกลๆมันมีโอกาสมากที่ชาวราศีกรกฎจะได้เริ่มธุรกิจใหม่ จะได้เริ่มลงทุนโครงการใหม่ๆให้กับตัวเอง เพื่อความมั่นคงในอนาคตเพราะฉะนั้น ถือว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีแล้วใครก็แล้วแต่ที่เกิดในราศีกรกฎ อาจารย์มี บางสิ่งบางอย่างจะบอก แค่ทำตามที่อาจารย์บอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทุกข์ต่างๆจะหายไปเหมือนปลิดทิ้ง จะไม่ว่าทุกความเหนื่อยคือการลงทุนเพราะฉะนั้นการลงมือทำการลงทุนมันมีความเสี่ยงแต่ถ้าเราเสี่ยงในจังหวะที่มันดีจังหวะที่มันใช่ ทุกอย่างจะโอบอุ้มชาวราศีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาไม่ว่าจะเป็นบารมีแห่งครูบาอาจารย์ ก็จะคอยปกปักรักษาชาวราศีกรกฎแล้วที่อาจารย์เห็นได้ชัดมากๆเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่ทางพระแม่ธรณีต่างๆมีโอกาสมากที่ชาวราศีนี้จะได้รับข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับระบบราชการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนที่มีปัญหากันอยู่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ แต่สำหรับชาวราศีกรกฎที่จะต้องทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วมีความเกี่ยวข้องกับการบ้านการเมือง ในช่วงระยะนี้ต้องใช้ความอดทน ใครที่กำลังอยากจะได้ตำแหน่งใครที่กำลังอยากจะโตใน หน้าที่การงาน อยากจะได้เลื่อนขั้นอยากจะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ จังหวะนี้ต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกไม่พอใจยังไงก็แล้วแต่ ความอดทนรอคอยจะทำให้เราประสบความสำเร็จ แล้วให้เลี่ยงจากการโต้แย้งทุกกรณีสำหรับใครที่ทำงานกับคนที่มีอิทธิพล อ้าวว่ากันแบบนี้เลยนะแล้วในเรื่องของคดีความต่างๆเรื่องของคดีความสำหรับชาวราศีกรกฎใครที่ เป็นโจทก์ ใครที่ฟ้องร้องกันอยู่จะได้รับถ้าเป็นเรื่องของการต่อสู้ในเรื่องของการเงิน ก็จะได้รับเงินก้อนใหญ่พร้อมดอกเบี้ย แต่ต้องบอกว่า จะมีในเรื่องของผู้มีอิทธิพลเข้ามาช่วยอยู่เบื้องหลัง จำไว้เถอะว่าสิ่งที่สร้างมาสิ่งที่สะสมมาจะเป็นอดีตชาติจะเป็นปัจจุบันชาติ จะส่งผลให้ชาวราศีนี้เจอเรื่องดีๆท่านใด อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพก็แอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หก สำหรับดูดวง แล้วใครที่เกิดในราศีกรกฎอยากจะให้อาจารย์เป็นสะพานบุญตักบาตรทำสังฆทานให้หรือว่าจะทำบุญเก้าวัด ก็สามารถที่จะติดต่อมาทางอาจารย์ได้เรื่องของค่าดำเนินบุญเรื่องของค่าร่วมบุญค่าครูต่างๆก็ตามศรัทธานะเพราะฉะนั้น ยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งปลูกก็ยิ่งเจริญงอกงามในเรื่องของคุณงามความดี ส่วนในเรื่องของ ความรักเนี่ย อาจารย์ต้องบอกนะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเรื่องของความรัก ค่อนข้างที่จะมีความเสียวความไส้อยู่ มันหมายความว่าคนใหม่ก็เข้ามา คนเก่าที่เฮี้ยบัดซบมันก็จะมาพร้อมๆกันแต่ดูเหมือนว่าชาวราศีนี้ จะมีใจให้กับคนที่มีอายุมากกว่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรัก ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎที่ผ่านมายับยุ่งเหยิงเต็มไปหมด คนโสดก็หาผัวไม่ได้สักทีหาเมียไม่ได้สักทีอาจารย์ผมเนี่ยชักว่าวแม่งทุกวันเลย นั่นเป็นเรื่อง อดีตที่ผ่านมา แต่นับจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นราชาถ้วยไม่ว่าจะเป็นหกถ้วย เป็นสัญญาณที่บอกว่าจักรวาลกำลังจะจัดสรรคนที่ใช่ คนที่เป็นเนื้อคู่ มาให้กับชาวราศีกรกฎ แล้วใครที่ โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิศเพ่งเล็งแลตรงฝ้ากระแชงตะแคงคอยดูตามรูรำแพนเฝ้าชะแง้แลชำเลืองอยู่ ในช่วงจังหวะนี้ช่วงหน้าหนาวนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุด สำหรับการมีคู่หรือบางท่าน ได้เจอคุยกันมาสักระยะใหญ่แล้ว ความชัดเจนไม่มีมันหมายความว่า เกิดการดูใจมาสักพักใหญ่ ในช่วงนี้ถือว่าเหมาะมากที่ชาวราศีนี้ จะได้ ขึ้นเสาลงเรือน ชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหยิ่ง ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่ไม่ทักใครก่อน แล้วชาวราศีนี้ไม่ล้ำเส้นใคร แน่ๆเอาเป็นว่าสำหรับเรื่องความรัก เป็นความรักที่รักยาก แต่ถ้ารักเข้าแล้วจะรักมากดมตั้งแต่หัวยันตีน นี่คือชาวราศีกรกฎ นะเรื่องของความรักเป็นเช่นนี้ส่วนในเรื่องของครอบครัวเนี่ย ที่อยู่อาศัยต้องบอกว่าชาวราศีนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ ผีบ้านผีเรือน พระภูมิเจ้าที่อย่าลืมนะ นี่คือไพ่ศักดิ์สิทธิ์นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยปกปักรักษาชาวราศี กรกฎอยู่ ใครที่ไม่เคยไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยใครที่ไม่เคย ไปลามาไหว้ ยังไงก็แล้วแต่ก่อนออกจากบ้านยกมือท่วมหัวสักทีก็ยังดี บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกเทพเทวดาประจำตัวเรา ว่าเราจะเดินทางไปไหน แล้วถ้าออกไปทำมาหากินเกิดความประสบความสำเร็จขึ้นมาอย่าลืมที่จะขอบคุณ เทพเทวดาเหล่านั้นขอบคุณตัวเองด้วยขอบคุณบารมีครูบาอาจารย์ จะไม่ว่าบุญกุศลที่ได้สร้างมาไม่หนีไปไหนมันอยู่กับเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นในเรื่องของฮวงจุ้ย การขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจารย์มีเคล็ดลับที่ไม่มีใครบอกสำหรับคนที่เกิดในปีต่างๆปีนักษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นปีชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสง อาจารย์มีสูตรให้นิดเดียวง่ายๆนะ คนที่เกิดในปีชวดคือปีที่หนึ่งถูกไหมปีชวดจำไว้ว่าคนที่เกิดในปีชวดเป็นคนธาตุน้ำจำไว้แค่ห้า จำไว้แค่สี่ธาตุแล้วก็นับต่อไปห้า หมายความว่าคนที่เกิดในปีชวดธาตุน้ำแล้วเราอยากจะรู้ว่าคนที่เกิดธาตุน้ำมีอะไรมั่ง นับไปห้า ชวด ธาตุน้ำฉลูขานเถาะมะโรงก็แปลว่าคนที่เกิดในปีมะโรงเป็นคนธาตุน้ำ แล้วนับต่อไปอีกห้า เราก็จะรู้ว่าคนที่เกิดในปีธาตุน้ำที่จะทำธุรกิจร่วมกันหรือจะเป็นหุ้นส่วนกันมันจะส่งเสริมกันก็นับไปมะโรงมะเสงมะเมียมะแม วอก นะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีวอกก็เป็นคนธาตุน้ำแล้วหลังจากนั้นคนที่เกิดในปีฉลูเป็นคนธาตุทอง คนธาตุทองก็นับไปห้าอีก แค่ตั้งแบบนี้ตั้งเป็นเข็มนาฬิกาสิบสองนาฬิกาชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุล เป็นสิบสองนาฬิกาเสร็จเราก็เขียนไปเลยปีชวดธาตุน้ำ ทิศเหนือ ปีฉลูธาตุทอง ปีขานธาตุไฟปีเถาะธาตุไม้แล้วก็วนอยู่แบบนี้แล้วก็กลับมาธาตุน้ำเพราะฉะนั้นมันจะมีในเรื่องของตำแหน่งทิศทางที่เราขอพรแล้วเขาเรียกว่าจะได้มงคลสูงสุดจะได้รับแรงอานิสงส์สูงสุด เดี๋ยววันนี้อาจารย์ค่อยว่าแล้วกันเอาเป็นว่าขอให้เรารู้ธาตุก่อน เดี๋ยวใครดูดวงอาจารย์อาจารย์ก็ จะบอกว่าเราเป็นคนธาตุนี้แล้วการขอพรจะเป็นธาตุไหนไม่ได้กักนะเดี๋ยวเวลาหมด ท่านใดอยากจะร่วมบุญ ซื้อรถวีลแชร์บริจาคเงินซื้อ รถเข็นให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบัง ก็ตามเบอร์บัญชีนี้ กสิกรไทย หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สุพิชยาลวะเปารยะ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของสะพานบุญเนี่ยอาจารย์ทำมาหลายปีแล้ว แล้วมีลูกศิษย์ของอาจารย์ แค่เห็นประกาศบ้านยากจนอยู่ที่ลำปาง บอกว่าอยากจะได้เตียงสำหรับคนแก่นอนติดเตียง สักอันหนึ่งเหอะอาจารย์ที่ลำปาง เดี๋ยวอาจารย์ก็จะจัดการให้จะส่งไปทางเหนือด้วย นะขออนุญาตโรงพยาบาลแหลมฉบังละกัน จัดส่วนหนึ่งไปให้กับคนเฒ่าคนแก่ คนเจ็บคนป่วยที่ ลำปาง อาจารย์ว่าแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยกลับมาอีกนิดนึงนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองตัน ไม่มี ไม่มีทางออก อาจารย์มีพิธีกรรมเล็กๆให้กับพวกเรา ข้อแรกที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการตักบาตร เคยสังเกตไหมว่าพระพุทธเจ้าแทบจะไม่มีอะไรเลย มีแค่การบิณฑบาตแล้วก็เผยแผ่ศาสนา ไม่มีพิธีกรรมใดแต่พิธีกรรมต่างๆเนี่ย มันก็เกิดจากคนโบราณโบราณเนี่ยแล้วทำสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นก็ส่งต่อกันมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การที่เราจะแก้กรรมหรือว่าปลดกรรมจะเป็นบ่วงกรรมใดๆก็แล้วแต่ เริ่มจากการ ใส่บาตรตอนเช้าจะใส่วันศุกร์ก็ได้เกิดวันศุกร์จะสัปดาห์หนึ่งสามครั้งจะสัปดาห์หนึ่งห้าครั้งก็แล้วแต่เราเอาที่เราสะดวก แล้วท่านใดที่อยากจะ ทำพิธี ที่เขาเรียกว่า เปิดดวงเปิดชะตาให้กับเรา ให้หาปากกามา อันนี้บอกเลยว่าเขาเรียกว่าใครที่รู้สึกว่าชีวิตไม่ดีเลยมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องมีแต่ราวให้ทำแบบนี้ หากระทง มาสามกระทงจะเป็นกระทงใบตองก็ได้สามกระทงกระทงแรก ตัดเล็บกับผมของเราปอยผมเนี่ยไปตัดผมหรือว่าไปซอยผมตัดปอยผมมาหน่อยหนึ่งเอาใส่ไว้ในกระทงแรกเล็บกับผมใส่ไว้กระทงแรก กระทงที่สอง ดอกไม้สีขาว กระทงที่สามเป็นธัญพืช แล้วก็ใส่ผงฟูซื้อมาหน่อยเดียว ห้าอย่างนะธัญพืชถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำพวกนี้ได้หมดห้าอย่างแล้วก็เอาธัญพืชใส่เข้าไปหน่อย มันคือความ เจริญเฟื่องฟู แล้วทำเมื่อไหร่อาจารย์เทพ ทำวันเกิดเราก็ได้หรือว่าทำก่อนปีใหม่ก็ได้ถือว่า สะเดาะเคราะห์ตรงนั้นไปเลย ให้ทำก่อนตะวันตกดิน นำสามกระทงติดรถไปหรือจะไปยังไงก็ได้มันเล็กนิดเดียวนะไปใกล้แม่น้ำไปตรงที่แม่น้ำเลยจะเป็นน้ำตกจะเป็นลำธารจะเป็นทะเลได้หมด หลังจากที่ไปถึง ตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว อธิษฐานขอพรอย่าพูดในสิ่งที่ไม่ต้องการส่วนสิ่งที่ไม่ต้องการให้เขียนสิ่งที่ไม่ต้องการจะด่าใครก็แล้วอีลวงอีเลียมอีกออีแลมใจอีหาอีเหวด่าไประบายไปให้หมดความคับแค้นในใจใส่กระดาษไว้แล้วเอากระดาษนี้ ใส่ไว้ในกระทงแรกก็คือเล็บกับผม หลังจากนั้นเราขอพรเลย เอาธัญพืชของเราเนี่ยขอพรอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งมงคล ขอพรให้เสร็จอยากได้อะไรให้คิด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 ไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ยินเสียงเราแน่ๆสื่อสารกับเราเป็นภาพ ขอเสร็จวาง ส่วนกระทงที่สามที่เป็นดอกไม้สีขาว ทำยังไง อันดับแรกเลยเมื่อขอพรเสร็จทำอะไรเสร็จ กระทงแรกที่มีเล็บกับผมเอาไปลอยอังคาร กระทงที่สองดอกไม้สีขาว ขอขมาพระแม่คงคาส่วนกระทงที่สามที่เป็นธัญพืช ให้เอาไปปลูกตรงไหนก็ได้ที่บ้านเรายิ่งดียิ่งขึ้นยิ่งดีแต่ถ้าไม่ขึ้นก็แปลว่าดวงเราอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ถ้าขึ้นสวยงามเนี่ยแปลว่าดวงเริ่มเปิดแล้ว สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามาเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงในเรื่องของการทำพิธีต่างๆถามว่าอาจารย์เทพ คิดเงินคิดทองอะไรหรือเปล่าให้พวกเราไปทำง่ายๆท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ ถ้าไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนจงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ นี่คือกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีสุพิชยา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิกใบนี้ที่อยู่ในมืออาจารย์ รุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย จริงๆกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีความเชื่อมานานเป็นร้อยๆปีแล้วสำหรับคนญี่ปุ่น คุณคาเมดะจุนอิจิโร่เขียนหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นคุณคาเมดะจุนอิจิโร่เป็นที่ปรึกษาให้กับ นักธุรกิจทั่วประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีเขาจะเห็นรายได้ รายจ่ายของนักธุรกิจแล้วก็สังเกตว่าทำไม เหล่า นักบริหารหรือเจ้าของธุรกิจคนที่ประสบความสำเร็จ จะใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาว ทุกคน แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จไม่ค่อยใส่ใจอะไรกับเรื่องของ กระเป๋าสตางค์ มันก็กลายเป็นว่าคนที่ใส่ใจมากกว่ามันก็ได้รับมากกว่า หลายๆครั้งที่คุณคาเมดะมีโอกาสได้คุยกับประธาน ว่าทำไมถึงต้องใช้กระเป๋าสตางค์ เขาก็บอกว่ากระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนบ้านกระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนกับ ที่อยู่อาศัยให้กับเงินเมื่อเรามีที่อยู่อาศัย เงินก็อยากจะมาอยู่กับเรา ถึงแม้ว่าเราจะใช้เงินไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุดท้ายเงินจะหาทางกลับมาหาเราเอง คุณคาเมดะ เล่าเหตุการณ์นี้ให้กับภรรยาฟัง ในช่วงวันเกิดของคุณคาเมดะ ภรรยาซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาว ทรงสวยให้กับคุณคาเมดะหลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์งานใหญ่ๆเริ่มเข้ามา การเงินเริ่มดีขึ้น มันมีกฎใหญ่ๆอยู่สองกฎสำหรับใครที่กำลังจะซื้อกระเป๋าสตางค์ ให้เอาราคาของกระเป๋าคูณสองร้อยเข้าไปนั่นคือกฎแรกนั่นคือรายได้ต่อปีของเราที่จะเกิดขึ้นจะซื้อเก้าสิบเก้าบาทก็ได้ไม่ได้มีใครว่าแต่คูณสองร้อยนั่นคือรายได้ จะซื้อใบละหมื่นก็ได้เอาสองร้อยคูณเข้าไปนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราสำหรับอาจารย์เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่อาจารย์เป็นนักดนตรี แล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่เรียนจบ ชีวิตเราไม่เปลี่ยนเพื่อนเพื่อนทำบริษัทเพื่อนเพื่อนมีการเงินที่ดีขึ้นแต่ไอ้ห่าเอ้ยไอ้เหี้ย ชีวิตกูยังเหมือนเดิมเลยว่ะตอนที่กูเรียนกับพวกมึงตอนที่กูเป็นวัยรุ่นกูก็เป็นแบบเนี้ยกูก็รวยกับพวกมึงเพราะกูทำงานได้ แต่พอเรียนจบมากลายเป็นว่าเพื่อนเพื่อนมันไปได้ดีกว่า หลังจากที่อาจารย์ได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบอาจารย์ตัดสินใจในเดือนนั้นเลย กูจะต้องซื้อกระเป๋าเป็นของขวัญให้กับตัวเอง มันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ในหนังสือบอกว่าถึงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้กระเป๋าดีๆไว้ใช้ สุดท้ายปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับอาจารย์หลังจากหกเดือนเมื่อซื้อกระเป๋าสตางค์ เพื่อนของอาจารย์ชวนมาทำ YouTube จนถึงทุกวันเนี่ยก็ต้องขอบคุณเพื่อนคนนั้นด้วย เพราะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้นะ อาจารย์ก็ขอให้ เทพเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว บุญบารมีที่ชาวราศีกรกฎได้สร้างมาบารมีแห่งครูบาอาจารย์ได้สั่งสมมาขอให้ประตูเงินประตูทองประตูโชคประตูลาภจงเปิดให้กับชาวราศีกรกฎ มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน